สวัสดีครับ วันนี้มาชมงานกดเข็มวางถังแซกนะครับ กดเข็มประมาณสี่ต้นนะ ใช้ ไอ สิบห้า กดนะครับ สี่ต้น ลึกสองเมตรนะครับ ลึกสองเมตรก็ใช้แมคโครกดนะครับ ใช้แมคโครขุดก่อน วัดระดับวัดอะไรดีก็ขุดก่อน แล้วก็กดเข็ม กดเข็ม อ่านี้น่าจะต้นที่สี่ละมั้งนะครับ กดเข็มมากดก็ให้ได้ระดับนะครับ กดเสร็จก็ให้ช่างเขาเคลียร์พื้นที่จะวางแผ่นพื้นละนี่วางแผ่นพื้นละ ใช้แผ่นพื้นก็ใช้สองแผ่นนะครับ แผ่นละเมตรนะครับ ตัดแผ่นพื้นแผ่นละเมตร แล้วก็ต้องเอาด้านเรียบขึ้นนะนะครับ จะมีด้านด้านเรียบกับด้านหยาบนะครับ เอาด้านเรียบขึ้น อ่าก็วาง สองแผ่นนะครับ อ่าวางเสร็จได้ระดับก็วางถัง วางถังแซกนะครับ ใช้ถังแซกพันลิตรนะครับ อ่าเรามาดูอีกหลุมหนึ่งหลังนี้หลังที่สี่นะใช้สองหลุมนะครับ วางสองถังเลยนะครับ ห้องน้ำละถังเลยนะครับ มากดเข็มเหมือนเดิมนะครับ สำคัญนะครับต้องกดเข็มนะถ้าไม่กดเข็มเนี่ยอนาคตถังก็จะจมลงไปเรื่อยๆนะครับ ถังมันหนักนะครับ แล้วท่อเธอก็จะหักหมดนะ แล้วก็แก้ไขยากมากนะครับ กดเข็มให้มัน ใช้ได้นานๆ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ไม่ซุด ใช้ไมโครกด อ่าไมโครก็กดกดกดอ่า เรียบร้อยนะครับ กดเสร็จก็วัดระดับ อ่าวัดระดับเสร็จก็วางแผ่นพื้นนะครับ จริงๆแล้วมันทำนานนะครับ นี่กอกอเอานะครับ <laughs> นะครับ วางแผ่นพื้นทีละแผ่นวางสองแผ่นนะครับ ก่อนจะวางแผ่นพื้นก็ต้อง วัดระดับให้ดีให้มันได้ระดับอะไรประมาณนี้นะครับ วางแผ่นพื้น วางแผ่นพื้นเสร็จก็เอาถังลงนะครับ เอาถังลงจัดเรียงให้ดีนะครับ เอาถังลง จัดเรียงให้ดี ครับ แล้วก็ผูกต้อง เอากระสอบผูกปากไว้ด้วยนะครับ กันดินอะไรเข้านะ นะครับ ถ้าดินเข้าไปอะไรเงี้ยมันมันออกยากนะครับ มันดูดยากดูดไม่ได้นะครับ มาพันไว้สองหัวเลยนะครับพัน